สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาเดินริมชายหาดนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปเลยค่ะ อันนี้เป็นโรงแรมนะคะ บ้านดาเลนะคะ จะมีดอกไม้สวยๆนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ดอกไม้สีแสดสีส้มนะคะ เดินไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินกันไปเลยนะคะ ริมชายหาด อันนี้เป็นดอกไม้ของทางโรงแรมนะคะ สวยงามมากค่ะ ดอกใหญ่มากเลยนะคะ มีต้นไม้ร่มรื่นเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้เขาจะเห็นแล้วนะคะว่าชายหาดอยู่ข้างล่างนะคะ มันจะมีป้ายบอกนะคะว่าทางลงชายหาดตรงนี้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราลงไปเดินกันเลยค่ะ ติดกับโรงแรมเลยนะคะ ทางลงชายหาด จะมีเขามาสร้างกระต๊อบเอาไว้ให้ค่ะให้คนนั่งเล่นนะคะ เป็นร้านอาหารเล็กๆ นี่นะคะ เดินลงไปได้เลยนะคะ เป็นทางสาธารณะค่ะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะ ฝนตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของโรงแรมนะคะ ข้างหน้าจะมีรั้วกั้นเอาไว้นะคะ สระน้ำสวยมาก มีนักท่องเที่ยวมาทานอาหารเช้าอยู่ข้างในนะคะ ชายหาดกว้างค่ะ ช่วงเช้าน้ำลดเยอะเลยนะคะ จะมีคนเดินมาหาหอยหาปลานะคะ แถบนี้แต่เขาจะอยู่ไกลๆลงไปนะคะ มีเรือชาวประมงจอดอยู่เล็กๆนะคะ ข้างหน้านะคะ ฝนตกเข้ามาหลบคลื่นค่ะ จะมีเปลไว้ให้คนลงเดินชายหาดเล่นนะคะ เป็นเปลเล็กๆ แล้วก็มีบาร์ค่ะ มีพวกบาร์น้ำพิซซ่าสปาเกตตี้นะคะ ขายข้างหน้านะคะ ร่มรื่นดีค่ะ ดอกไม้สวยงามนะคะ นี่ข้างหน้านะคะเป็นเรือนะคะของชาวประมงที่มาจอดนะคะ นี่นะคะสำหรับบรรยากาศเช้านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ